เดี๋ยวนี้บ่ต้องไขดอก
สวัสดีครับ ซ่อม ปรีแอมป์ เสียงมันไม่ออกไปข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่งดังแรงอยู่ อีกข้างไม่ดังนะ
ลำไอ้เดียวนั้นบ่ได้เว้าใส่นั้นทั้งพอ
เนี่ยดังแค่นี้ข้างนี้
จังว่ากันนั้นทายทาย
ตอนนี้ก็เป็นปรับทุ้มแหลมไม่ได้ด้วยนะ
เดี๋ยวนี้มัก
ก็คือการลองก็ลองสัญญาณ input เข้าทีละข้าง ไม่ได้ลองครั้งทีละสองข้างนะ input ออกเข้าทีละข้างนะครับ ผลปรากฏว่าฉะนั้นทางขวานี่ไม่ออกนะ ต้องไปดูว่าเป็นที่ volume ด้วยหรือไม่ แล้วก็พวกสวิตช์ต่างๆอะไรพวกนี้ ด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วเราไปดูภายในกันนะครับ ก็มีแค่นี้ เพียงเท่านั้นเลยนะเนี่ย ทีนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบ volume นะครับ เนื่องจากระบบ volume นี่ นานแล้ว แต่ตอนนี้มีการเปลี่ยนแล้วนะ มันก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับ นะ ก็ดำเนินไปในส่วนนี้ แล้วก็ไม่มัน ก็เป็น volume นะครับที่มีปัญหาแน่ๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้วนะ แล้วก็เปลี่ยน volume ออกก็น่าจะหายเลยครับ ตัว balance นี่เปลี่ยนแล้วนะ balance นี่เปลี่ยนแล้วนะ แต่ตัวนี้ยังอยู่นะ ปรับทุ้มแหลมก็ไม่ได้
บ่ต้องเร่งเด้อหันเด้อตามสบาย
นะครับนะ
ผมมีเวลาเยอะมื้อนี้
ในส่วนนี้นะครับ
ยัตถาวาลีวาหนยัดหาหลายคนให้กูล้างคนเดียว